สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีนะคะ วันนี้ก็เป็นวันดีๆ ที่ เซนนะคะ อยากจะ ตอบแทนนะคะ ทั้งคนที่ กดนะคะ เข้ามาติดตามนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคลิปต่างๆนะคะ ในช่อง PPS Channel นะคะ ในวันนี้ก็มีความยินดีแล้วก็มีความสุข ภายในนะคะ ความสุขภายในบางอย่างนะคะ แม้แต่ใน สถานการณ์ปัจจุบันเราอาจจะ ไม่ได้แบบหวือหวาหรือว่าก็ยังต้องผจญกับอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะในทางสังคม ซึ่งทุกคนก็ต่างตระหนักดีอยู่แล้วนะคะ ว่าทุกคนเนี่ยจะต้องขวนขวายทำมาหากินนะคะ แล้วก็ สู้กับชีวิตนะคะ โดยเฉพาะอย่างเซนนะคะ ก็ มีฐานะค่อนข้างปานกลางนะคะ ก็เล็งเห็นถึงประโยชน์ตรงนี้นะคะ ในสถานการณ์แบบนี้ วันนี้ก็เลยอยากจะให้เป็นคลิปพิเศษนะคะ อีกหนึ่งคลิปนะคะ ที่อยากจะถ่ายทอดนะคะ เหมือนกับว่าเรามีประสบการณ์ในด้านของการที่ผ่านการนั่งสมาธิเนี่ยมาเป็นเวลานานนะคะ หรือว่าอาจจะมีท่านใดที่ยังไม่เคยนั่งเลยแล้วแบบรู้สึกว่าสนใจ อยากที่จะลองเพิ่มนะคะ แอคทิวิตี้ยามว่างนะคะ ขึ้นมาอีกหนึ่ง ก็วันนี้ก็จะ เน้นในเรื่องของประโยชน์นะคะ สิ่งที่ หนูเห็นเลยนะคะ ประโยชน์เนาะ ก็คือมุมมองหนึ่งนะคะ ที่ได้ทำสมาธิมานานเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ จะเป็นอีก EP ต่อไปนะคะ เช่นประสบการณ์ว่าเราเคยนั่งแล้วเรา ไปเจออะไรมาบ้างนะคะ ก็จะเป็นความเชื่อส่วนบุคคล แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีดีเทลที่ละเอียด เดี๋ยวเราจะแตกย่อยเป็น EP ตัวนี้จะขอพูดในเรื่องของ ผลของการนั่งสมาธิประโยชน์เลยนะคะ เบื้องต้นเลยนะ ที่เราจะเข้าถึงนะคะ ก็คือ 1 เลยเนี่ย จะทำให้เราเนี่ยมีสติมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เวลาที่เราเจอกับเรื่องที่เราแบบเสียใจมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสียใจมาก หรือว่าเสียใจน้อย หรือว่ามีอะไรที่มากระทบกับเรานะคะ อย่างเช่นเราสูญเสียสิ่งที่รักไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักนะคะ ความเครียดเรื่องตอนที่เราเรียนเนี่ย ตอนช่วงที่เรียนเนี่ย เซนเองจะ มี ความเครียดหนักมากตอนช่วงปี2นะคะ ปี2ถึงปี3เนี่ย คือเรียนหนักมาก คือบทเรียนเนี่ยยากมาก นะคะ เซนเซเนี่ยค่อนข้างที่จะสตริกเลย แล้วก็ ด้วยความจำด้วยอะไรต่างๆนะคะ ซึ่งมันแบบ เป็นรูปแบบการเรียนแบบใหม่หมดเลย ซึ่งมันยากนะคะ ตอนนั้นก็ตัดสินใจแบบ เก็บตัวแล้วก็อ่านแต่หนังสือนะคะ แล้วก็ ถ้านั่งสมาธิไปด้วย สวดมนต์ไปด้วยก็ภาวนานะคะ ก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างนะคะ อย่างเช่น ยิ่งวัยรุ่นนะคะ เวลาที่เราอกหักหรือเราแอบไปชอบใครอย่างเงี้ย ไม่สมหวังหรืออะไรเงี้ย สติก็จะกระเจิดกระเจิง อันนี้เห็นได้เยอะมาก บางทีก็ ต้องใช้ธรรมะใช้มาควบคุมนะคะ นั่นก็คือสมาธิก็เป็นเหมือนกับพลังบุญ เป็นการทำบุญให้กับตัวเอง ให้ตัวเองเนี่ยได้มี สติ นะคะ กลับมาสู้ชีวิตอีกครั้งหนึ่ง นะคะ ทีนี้ เวลาที่เราแบบเสียใจ ในเรื่องของ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนนะคะ เรื่องความรัก เนาะ ทุกคนก็เคยมีปัญหาในชีวิต นะคะ ยิ่งในระดับ ฐานะที่แบบปานกลางหรือค่อนลงมาทางที่ ค่อนข้างที่จะมีปัญหาจุกจิกทำให้เราปวดหัวเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อดีของท่านที่แบบ ยิ่งมีบุญบารมีอยู่แล้วนะคะ แบบมีฐานะมากพอนะคะ อันนี้ก็จะยิ่งเข้าสมาธิเนี่ยปฏิบัติเป็นบุญเนี่ยได้ดิ่งได้นาน อาจจะเข้าไปลึกถึงขั้นแบบเซนก็จะไม่ขอลงลึกในรายละเอียดตรงนั้นนะคะ ส่วนใหญ่ก็ต้องขอออกตัวเลยว่าเน้นในส่วนของปฏิบัติ คือเราจะชอบนั่งเป็นชีวิตจิตใจ แต่ในส่วนของทฤษฎีอย่างเงี้ยนะคะ อย่างแต่ก่อนเนี่ยจะเคยขอแม่ชีติดรถ ไปด้วยนะคะ เพื่อที่ จะไปดูว่าท่านเรียน ท่าน เป็นอย่างไร พอเราไม่ได้ลงลึกขนาดนั้น ก็คืออยากจะปฏิบัติธรรมในส่วนของฆราวาสธรรม ซึ่งเป็นเหมือนทับหน้าในส่วนของ เป็นฆราวาสนะคะ ศีลห้าเนี่ยถือว่าเพียงพอสำหรับหนูแล้ว หนูตั้งใจไว้นะคะ เพราะว่าเรามีหน้าที่ที่ต้องดูแล ไม่ว่าจะเป็นน้องหมาน้องแมวเนาะ แล้วก็เรายังต้องมีภาระ ค่าใช้จ่ายต่างๆที่เราต้องมาฝ่าฟันในสังคมนะคะ อันนี้ก็พูดถึงในส่วนของ ท่านที่มีเวลาแล้วก็มีฐานะนะคะ ทางสังคมหรืออะไรเงี้ย เวลาที่ปฏิบัติก็จะไปได้ไกลนะคะ บางท่านเนี่ยใช้เวลาแค่เดือน หรือบางท่านที่เป็น เพศชายเนี่ย บางทีปลงผมปุ๊บ เข้าญาณสมาธิเลย 7 วัน บางท่าน 3 วัน แล้วแต่บุญ แล้วแต่ญาณบารมีนะคะ แต่ส่วนของหนูเนี่ยก็ใช้เวลาค่อนข้างนานพอสมควร แต่ว่า จุดเริ่มต้นจุดประกายที่เราแบบ คือเราไปบวชกับไปปฏิบัติธรรมนะคะ กับเพื่อน แล้วเพื่อนเนี่ย ก็ ชักชวนให้ไป เราก็ชอบในธรรมชาติ ชอบใน location ของวัดที่มันเงียบมันสงบ จากนั้นมาก็เริ่มหาหนังสือ ศึกษา อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเล่มนะคะที่ เป็นการปฏิบัติสมาธินะคะ ของอาจารย์ด็อกเตอร์นะคะ วรพัฒน์นะคะ ภูเจริญที่ตีพิมพ์ออกมาเป็นเรื่องเกี่ยวกับสมาธิเกี่ยวกับเซน อันนี้เซนก็อ่านนะคะ ก็มาเป็นแนวทางสำหรับคนที่ชอบในเรื่องของประโยชน์ เราก็เริ่มที่จะแบบหาหนังสือต่างๆมา อันนี้ก็จะเป็นอิงเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ด้วยนะคะ จะเป็น พระพุทธเจ้านะคะ สอน how to นะคะ สู่ความสำเร็จ เราก็ มีแรงบันดาลใจ เราเปิดหนังสืออ่าน เรียนรู้ข้อธรรมต่างๆนะคะ แล้วก็ศึกษาจากแม่ชีที่มีโอกาสได้ไปใกล้ชิดนะคะ ในส่วนที่เคยนะคะ โอ้นานมากนะคะ แต่วันนี้เราจะพูดถึงเพียงแค่ประโยชน์ก่อน เราเอาประโยชน์ก่อนนะคะ แล้วทีนี้ก็ ใครที่เพิ่งเข้ามาก็ต้องขอบคุณมากเลยนะคะ ที่เข้ามา คือประโยชน์ของผู้ที่เข้ามาฟังเนี่ยแน่นอนนะคะ เซนอยากให้ช่องเป็นแนวทางที่ไม่งมงายนะคะ แล้วก็ปลูกจิตสำนึก ถ้าเป็น เด็กหรือเยาวชนที่เข้ามานะคะ เจอในช่อง PPS Channel นะคะ พี่เซนก็ขอเป็นส่วนหนึ่งให้กำลังใจน้องๆนะคะ ที่กำลังเรียนแล้วก็ฝ่าฟัน พี่เซนเคยฝ่าฟัน ตอนที่ไปยื่นใบสมัครเรียนนะคะ แล้วก็กว่าที่เราจะผ่านในแต่ละเทอมเนี่ย ซึ่งฟิกแล้วก็สอบเข้มมากนะคะ ในชั้นเรียนในแต่ละคลาส ซึ่งเป็นอะไรที่มันยากมากๆเลย นะคะ เราก็ต้องผ่านมาได้ด้วยสติ แล้วก็ค่อยๆที่จะอ่าน ค่อยๆที่จะเก็บความรู้นั้นนะคะ จนกว่าเราจะเรียนจบก็เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนนะคะ แล้วในส่วนนี้นะคะ ก็จะมี ทำให้เราเนี่ยนะคะ มีกำลังใจที่จะกลับขึ้นมา หลังจากสังเกตได้นะคะ คนที่ไปชาร์จพลัง ไม่ว่าจะเป็นบวชขอบารมี อย่างเช่นฉันสอบติดแล้ว ฉันจะไปบวช อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไปบวชแก้บนหรือว่า มีความทุกข์นะคะ ต่างๆเลย อกหัก ฉันจะไปสมานแผลใจ เราได้ไปดื่มด่ำบรรยากาศนะคะ แต่พอเราไปสักพักหนึ่งครูพักลักจำก็ กลับมาปฏิบัติเพิ่มเติมที่บ้านนะคะ แต่ว่าไปที่วัดก็จะดีนะคะ ได้ศีลที่ค่อนข้างครบ แล้วก็บรรยากาศในการปฏิบัติเนี่ย ได้ทั้งสวดมนต์ ได้ทั้งสร้างกุศล แล้วก็ศีลนะคะ ส่วนในเรื่องของ สำหรับฆราวาสที่ไปเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ แล้วก็แยกตัวออกมา อาจจะติดงานทำงานนะคะ ขายของออนไลน์หรือว่ามีธุรกิจส่วนตัวที่ต้องดูแลเนี่ย มันจะหาเวลาที่จะไปจุดตรงนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆนะคะที่มีภาวะวิกฤต อย่างเหมือนเซนเนี่ยที่เคยผ่านมาคือแน่นอนแหละเราต้นทุนนะคะปานกลางนะคะ ค่อนข้างที่จะไปในส่วนของแบบต้องตะเกียกตะกายต้องหาต้องดิ้นรนนะคะ ก็แปลงเวลานะคะ ทั้งอ่านทั้งศึกษาแล้วก็เรียนไปด้วย แล้วก็หาเงินเสริมไปด้วย แล้วก็แก้ไขข้อผิดพลาดที่ตัวเองเคยทำหรืออะไรที่ไม่ดีอะค่ะ ใช้พลังบุญของการนั่งสมาธิ ภาวนานะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ได้ดูแลคุณพ่อคุณแม่ไปในตัวนะคะที่บ้าน เพราะว่ากิจกรรมเราเชื่อนะคะว่าบางท่านอาจจะติดธุระจริงๆนะคะ แล้วก็ไม่มีเวลาได้ไป ส่วนในพลังที่เป็นแรงขับเคลื่อนเลยนะคะ ประโยชน์ของเขาเนี่ยมีมากเหลือเกิน ถ้าสาธยายไปในแต่ละช่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นศาสตราจารย์ดร.ท่านไหน กูรูท่านไหนก็แนะนำนะคะ ในเรื่องของความจำ ในเรื่องของสุขภาพ เป็นเหมือนพลังบุญ นอกจากเราที่จะไปหาหมอนะคะ ทานยานะคะ ทานยาปกตินะคะ ไม่ว่าใครที่จะเป็นเบาหวานความดันอะไร ใช้พลังสมาธิมาช่วยเสริมกับยาแผนปัจจุบันที่หมอสั่ง ก็จะเหมือนช่วยให้ธรรมะบำบัดนะคะ แล้วก็จะหายจากโรคภัยไข้เจ็บ อย่างคนที่เคยเป็นมะเร็งนะคะ คนที่อาจจะหายนะคะ ฟังธรรมะควบคู่ไปด้วย ฝึกสมาธิไปด้วยนะคะ อย่างหนึ่งเลยที่เห็นเป็นพลังขับเคลื่อนนะคะ ในชีวิตเนี่ย คืออย่างบางทีเรามีความทุกข์นะคะ เราตกระกำลำบากเราไม่ได้เพอร์เฟกต์มากนะคะ แต่วันหนึ่งนะคะ พลังสมาธิก็ทำให้เราเนี่ยได้เจอสิ่งที่ดีนะคะ แล้วก็ฮีลใจ แล้วก็ฟื้นขึ้นมา แล้วก็ทำในสิ่งที่ดีนะคะ แล้วก็ผลัดร่างของเราเนี่ยให้รู้จัก active ให้รู้จักขึ้นมาสู้มาทำนะคะ เพราะฉะนั้นมันไม่ยากเลยค่ะ เพียงแค่เรากลับมารัก แล้วก็กลับมาสำรวจตัวเองนะคะ ดูตัวเอง เรามีพลังและเราได้ร่างจากคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วเราก็แผ่กุศลให้กับทุกคนทั่วโลก ทั่วทุกมุมโลก ไม่ว่าจะเป็นภูตผีสัมภเวสีเขาก็ได้บุญกับเรา ถ้าเราได้แผ่กุศลนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือ เราจะทำเนี่ยในส่วนของที่ กลมกลืนไปกับธรรมชาตินะคะ ส่วนในธรรมชาตินะคะ มนุษย์นะคะ ก็จะไม่ชินหรอกค่ะกับความต้องสูญเสียหรือเสียใจ บางทีก็ปะทะคารมกัน ลดการทะเลาะเบาะแว้งด้วยนะคะ กับ ไม่ว่าจะเป็นคนรักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน นะคะ แต่ในข้อนี้นะคะ อยากให้ใช้สติแล้วก็แบ่งแยกแยะนะคะ ในสังคมที่เต็มไปด้วย เขาเรียกว่ามุมมิติแตกต่างกันในแต่ละคนนะคะ จะมีมิติที่แตกต่างกันก็ต้องขอละเว้นขออนุโมทนานะคะ ในส่วนที่ดีเนาะ ส่วนใครที่กำลังทุกข์เนี่ย เราก็พยายามที่จะหาข้อ ยุติต่างๆนะคะ ให้ อย่างตัวหนูเองเนี่ย พยายามที่ช่วยตัวเองให้พ้นให้ได้นะคะ จากกองทุกข์ มันอาจจะไม่ได้ ทีเดียวทั้งหมด แต่วันหนึ่งเราจะพบกับความสุขและประสบความสำเร็จที่ดี หนูเชื่อแบบนั้นนะคะ แล้วก็พลังงานที่ดีเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยหลุดพ้นจากสิ่งที่มันยากลำบาก เหมือนที่พระพุทธองค์ท่านตรัสนะคะ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ส่วนนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ธรรมชาติของมนุษย์นะคะ ในตอนที่บิดามารดาเราเลี้ยงเรามา แต่บางคนเนี่ยต้องเผชิญโลกด้วยตัวลำพังตั้งแต่เด็ก บางคนสูญเสียบิดามารดา บางคนสูญเสียเสาหลักที่พึ่ง เพราะฉะนั้นแล้ว การที่เราจะฮีลใจหรือสร้างสิ่งที่ดีด้วย น้ำพักน้ำแรง สมาธิถือเป็นต้นทุนอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ทำให้เราเนี่ย ได้พบกับสิ่งที่ดีนะคะ ได้ทำเพื่อตัวเอง ได้บอกรักตัวเอง แล้วก็ยังแผ่เป็นกุศลเนี่ยให้กับคุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ได้อีกด้วยนะคะ ในส่วนของวันนี้นะคะ ก็ เล็งเห็นเลยนะคะ คร่าวๆ ก็คือประโยชน์เนี่ยทุกคนทราบกันดีนะคะ จากหลายๆผู้รู้นะคะ แต่ละท่านที่ หนึ่งเลยเราได้เนี่ย อาจจะไม่เห็นนะคะ ในทางสายตาว่า เอ๊ะ เธอยังไม่พัฒนาไปไหน เธอยังย่ำอยู่ที่เดิมนี่ เธอยังไม่ได้อันนั้นอันนี้นี่ แต่ว่านะคะ เราได้อริยทรัพย์ภายใน ซึ่ง การที่เราจะประสบความสำเร็จนะคะ ซึ่งคนในระดับแตกต่างกันในฐานะนะคะ เราก็ต้นทุนน้อยนะคะ แต่ส่วนคนที่เขามีต้นทุนอยู่แล้ว ก็อนุโมทนาที่ สร้างแล้วก็เผยแพร่นะคะ เผยแพร่ธรรมะ เผยแพร่ วิถีต่างๆนะคะ ช่วยกันดูแล สังคมผู้ที่สนใจเนี่ยให้เข้ามาโดยที่ไม่งมงายแล้วก็มีแบบแผนที่ดี อันนี้เห็นอย่างยิ่งนะคะในส่วนของประโยชน์ เพราะว่าโดยเฉพาะเซนเองนะคะที่เป็นช่องนะคะ เป็นเพียงการตอกย้ำนะคะว่าให้มั่นใจเลยว่าพลังของสมาธินั้นน่ะยังอยู่กับเรา วันหนึ่งเราจะผ่านพ้นสิ่งที่เลวร้ายหรือฮีลใจคนที่ดีอยู่แล้วนะคะ เซนเชื่อว่ามันจะยิ่งทวีคูณเลย คุณจะได้ทุกสิ่งทุกอย่าง และคนที่มีความทุกข์ความเสียใจ ไม่ว่าจะเป็นด้านความรัก วันหนึ่งคุณจะค้นพบว่าตัวคุณเป็นคนที่น่ารักที่สุดแล้วนะ แล้วก็คู่ควรกับความรักที่คุณจะได้ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ เรามาบอกเนี่ยเหมือนเพื่อนมนุษย์ที่คุณก็ไม่เสียหาย ถ้าคุณจะนั่งสมาธินะคะ หรือว่าถ้าคุณมีงานอะไร คุณแค่ใช้ใจตั้งมั่นและจิตศรัทธาที่จะทำ เราเชื่อว่ามันจะต้องดีนะคะ และที่สำคัญเลยเนี่ย เราก็จะไม่สูญเสียสิ่งที่เป็นตัวตนนะคะ นี่ก็เป็นสคริปต์อย่างหนึ่งนะคะที่อยากจะเป็นกำลังใจให้กับตัวเองด้วยนะคะ เพราะว่าในช่วงของวิกฤตเราก็ผ่านมันมาได้นะคะ ก็ต้องขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะ ที่คอยช่วยเหลือ และเราก็ต้องช่วยเหลือตัวเองให้ได้ในวันหนึ่งนะคะ อย่างประโยชน์อีกข้อหนึ่งเนี่ย คือเห็นได้ชัดเลยว่าจะใจเย็นลงมากนะคะ จากช่วงวัยรุ่นที่เคยหุนหันพลันแล่นหรือโมโหร้าย จะกลายเป็นคนนิ่งๆ เย็นๆ เย็นแบบเย็นจนไม่น่าเชื่อนะคะ แต่มันยังมีคำว่าแต่ ด้วยความที่เราเป็นมนุษย์นะคะ เป็นสัตว์สังคมอยู่ในสังคมเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ก้าวล่วง เพราะว่าเราต้องอยู่กับคนที่มีอารมณ์ใน 70 ล้านคนนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเจอ เพราะฉะนั้นเราจะเจอกับใคร เราจะพูดอย่างไร เราจะทำอย่างไรนะคะ ที่สำคัญเลยก็คือหายเครียดแล้วก็ไม่คิดมาก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ด้วยสภาวะทางฐานะหรืออะไรก็ตาม บางคนเนี่ยต้องขวนขวายตลอดเลย เหมือนอย่างเซนนะคะ ก็ใช้ทั้งพลังสมาธิ ใช้ทั้งสตินะคะ เพื่อที่จะพยุงตัวเองประคับประคอง แล้วก็ทำให้มันดีวันหนึ่งอ่ะมันจะเบ่งบาน เราเชื่อแบบนั้นนะคะ แล้วก็ค่อยๆปรับตัวนะคะ ที่สำคัญเนี่ยลดการทะเลาะเบาะแว้งลงเกือบจะ 90% นะคะ ที่ถ้าเราไม่โดนหาเรื่องก่อน แต่ในฐานะสภาพสังคมทุกคนก็ย่อมรู้กันนะคะ มันมีบ้างแหละเนาะ มีอย่างเช่น เราชอบสีนี้เขาไม่ชอบเราเห็นอันนี้ดีอันนั้นไม่ดี มันอยู่ที่ จริตของเราด้วยนะคะก็ต้อง ค่อยๆคุยกันค่อยๆปรับเข้าหากันนะคะอย่างสามีภรรยางอนกันอย่างเงี้ย ก็ค่อนข้างที่จะอธิบายยากเนาะแล้วก็ยอมรับนะคะเวลาที่เราแบบขาดสติอย่างเงี้ย เวลาที่ขาดสติเนี่ยมันไม่โอเคแน่นอน มันทำให้เราเนี่ยพลาดพลั้งเผลอผิด หรือทำอะไรที่ยับยั้งชั่งใจเช่นการทะเลาะเบาะแว้งถ้าเราโกรธเป็นฟืนเป็นไฟโมโหวันนั้น อาจจะ ใช่ไหมคะแต่ละเรื่องที่ผ่านมาในเรื่องราวชีวิตเนาะทุกคนก็มาแชร์กัน บางทีก็ควบคุมอารมณ์ไม่ได้เนาะโทสะมันเป็นเรื่องธรรมดาของคนอยู่แล้วนะคะอันนี้เราจะไม่ว่ากันแต่ในส่วนของคนที่มีเวลาพอที่จะฝึกพอที่จะปฏิบัติเนี่ยเราจะซึมและเรียนรู้มันก็จะ ค่อยๆเบรกตัวเองให้ช้าลงนะคะอย่างการทำมาหากินอย่างเงี้ยตื่นเช้ามาฉันต้องมีและเงินให้ลูกไปโรงเรียนฉันต้องมีค่าเช่าบ้านมีค่าน้ำค่าไฟเพราะฉะนั้นแล้วนะคะก็เป็นกำลังใจให้นะคะ แต่ส่วนที่เราประสบความสำเร็จนะคะก็ เดี๋ยวจะเป็น EP ต่อๆไปนะคะที่มันไม่ได้มากมายแต่อย่างก็ขอบคุณนะคะที่สติเนี่ยทำให้เราแบบ มีวันนี้ ที่กลับมานะคะแล้วก็มาพูดคุยแชร์ประสบการณ์ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจขอบคุณอย่างยิ่งนะคะที่คอยส่งกำลังใจแล้วก็เห็นนะคะหลายๆช่องทางนะคะที่ สามารถเลือกที่ จะดูนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะคะ ในส่วนนี้นะคะก็ คร่าวๆนะคะนี่คือประโยชน์ที่เล็งเห็นเลยนะคะในส่วนของสมาธิเนาะ ในส่วนของ EP ต่อไปนะคะอาจจะเป็นประสบการณ์การนั่งสมาธินะคะว่า เรานั่งไปแล้วเนี่ยมันมีความสุขยังไงนะทำไมถึงต้องนั่ง เป็นเพราะ เรางมงายไหมเราหลงไหมไม่นะคะเราไม่งมงาย เรา นั่งด้วยความชอบแล้วก็ เราก็ต้องขอบคุณนะคะคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์แล้วก็เพื่อนๆนะคะที่เข้ามาในช่องนะคะเป็นอย่างยิ่งเลยเพราะว่า ก็ ทุกวันนี้ก็ยังมีนะคะมีนั่ง แต่ช่วงนี้ก็คือจะมีงานมีความเครียดด้วยอายุนะคะอายุที่เราต้องมีความรับผิดชอบครอบครัวก็คือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็ยังเป็นฐานให้เรานะคะแต่ในส่วนของบางท่านนะคะที่ต้องสู้ชีวิต ก็เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกัน Mix and Match นะคะแชร์ประสบการณ์ในส่วนของประโยชน์วันนี้นะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ประโยชน์จากการนั่งสมาธิที่ได้จากประสบการณ์ของPPS Channel ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเหมือนหนึ่งเสียงที่ตอกย้ำนะคะว่า คนที่ปฏิบัตินะคะ ได้มาแชร์ในสายนี้นะคะ บางท่านก็อาจจะชอบตีกอล์ฟ ฉันตีกอล์ฟแล้วฉันสุขภาพแข็งแรง หนูนั่งสมาธิแล้วหนูรู้สึกว่า ปัญหามันคลี่คลาย ใจเราเย็นลง แล้วก็มีสติมากขึ้นที่จะฮีลตัวเอง ให้ตัวเองเนี่ยสามารถทำอะไรได้มากขึ้น หาเงินได้ แล้วก็ มีพลังด้านบวกเข้ามานะคะ สวยขึ้น หรือว่า แข็งแรงขึ้น เราอยากให้เป็นอย่างนั้นนะคะ ยังไงก็ต้องขอบคุณ ทุกท่านที่มาติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ